SMG News
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชามน Exedy ร่วมแสดงความยินดีให้กับทีม Exedy Donut Racing Team เมื่อเร็วๆนี้ Exedy Donut Racing Team ได้เข้าร่วมรายการแข่งขัน Thailand Super Series สองพันยี่สิบสอง ในรุ่น Thailand Super Pickup Class B ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้ตัวแทนผู้บริหารและพนักงานจากบริษัท Exedy สยามเซลประเทศไทยจำกัด ร่วมแสดงความยินดีกับ Exedy Donut Racing Team ที่คว้ารางวัลอันดับที่ ห้า มาครอง บริษัท Exedy ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรม เปิดบ้านปลูกกล้า บริษัท Exedy ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรมเพื่อสังคม ซี เอส อาร์ ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้ชื่อกิจกรรมเปิดบ้านปลูกกล้า เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนได้เรียนรู้ และปลูกจิตสำนึกให้รักสิ่งแวดล้อม โดยภายในกิจกรรม บริษัท Exedy ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดบ้านต้อนรับน้องๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากโรงเรียนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงบริษัทจำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึง โรงเรียนบ้านหัวโกรก โรงเรียนอนุบาลวัดอู่ตะเภา และโรงเรียนเทศบาล ดอนหัวล่อ ทั้งนี้การเข้าร่วมกิจกรรมเปิดบ้านปลูกกล้า มีการเพาะกล้าจำนวน สองพัน ต้น พร้อมให้คำมั่นสัญญาร่วมกัน ผ่านข้อความบนฐานกิจกรรมต้นไม้แห่งคำมั่นสัญญา ว่าเราจะรักโลกใบนี้ เมื่อเร็วๆนี้ ณ บริษัท Exedy ประเทศไทยจำกัด